ข้อ หก นี่ไม่ใช่คำพูดครับ มันคือยาพิษ คือการเหยียบตัวตนของอีกฝ่ายให้จมดิน คือการพูดโจมตีไปที่คุณค่าความเป็นคนของเขา ไม่ใช่พฤติกรรม แต่คือตัวตน สติปัญญา รูปร่างหน้าตาหรือสถานะของเขา มันคือการขยี้เขาให้รู้สึกไร้ค่าที่สุด มันไม่จำเป็นต้องใช้ถ้อยคำรุนแรง แค่น้ำเสียงหรือสายตาก็อาจเพียงพอ แก่นของมันคือการดูแคลน การสื่อสารที่สื่อว่าเธอไม่ดีพอ มันเกิดขึ้นบ่อยในความสัมพันธ์ใกล้ชิด เช่น พ่อแม่กับลูก เจ้านายกับลูกน้อง หรือคู่รัก เพราะเราคิดว่าเราแค่พูดไปตามจริง แต่จริงๆ แล้วเรากำลังบอกอีกคนว่าเขาไม่มีคุณค่า ส่วนใหญ่คนที่พูดลดค่าคนอื่น ไม่ได้มีเจตนาร้ายโดยตรง แต่พูดเพราะตัวเองเคยถูกลดค่ามาก่อน พวกเขาไม่รู้จะยืนยันตัวตนยังไง จึงยกตัวเองขึ้นโดยการกดคนอื่นลง อีกกลุ่มคือคนที่ไม่รู้จักการให้กำลังใจ เพราะไม่เคยได้รับมัน บางครั้งก็พูดเพราะอยากให้คนอื่นดีขึ้น แต่เลือกวิธีผิด เช่น ด่าจะได้จำ แต่ผลลัพธ์คืออีกฝ่ายจำได้จริง แต่จำในแบบที่เจ็บคำพูดแบบนี้อาจไม่ฆ่าคนในทันที แต่มันฆ่าความมั่นใจทีละนิด คนฟังจะเริ่มไม่กล้าคิด ไม่กล้าทำแล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า มันสร้างบาดแผลตลอดชีวิตครับ คนฟังอาจจะให้อภัย แต่เขาไม่มีวันลืม ความสัมพันธ์ตายทันทีในวินาทีที่คุณพูดมัน คุณเพิ่งฆ่าความนับถือตัวเองของเขา และฆ่าความเคารพที่เขามีต่อคุณ ตายสนิทเลย หลายครอบครัวพังเพราะคำพูดแค่ประโยคเดียว ถ้าความโกรธมันพุ่งจนอยากเหยียบคน กัดลิ้นตัวเองให้เลือดออกครับ เจ็บที่ลิ้นดีกว่าเจ็บที่ใจไปตลอดชีวิตจำไว้คำพูดพวกนี้เอากลับคืนมาไม่ได้